สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ ปิดตายันยุ่งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี สองห้าหนึ่งแปด นะครับนะจุดสังเกตแรกนะครับนะเวลาเราหยิบพระขึ้นมานะครับ ตรงเส้นที่วิ่งมาตรงบริเวณนี้นะครับ ตรงหน้าเส้นจะมีลักษณะรอยบุ๋มเป็นรอยยุบลงไปด้านหน้าเส้น จุดที่สองครับนิ้วแรกนะครับนะจะวิ่งโค้งเข้าด้านในเรียวเล็กกว่านิ้วอื่น ปลายนิ้วจะวิ่งโค้งเข้าด้านใน ส่วนนิ้วอื่นแล้วก็เล็กพลิกด้านหลังมาครับพระทุกองค์นะครับจะมีการตอกนะครับเป็นลักษณะโค้ดหยดน้ำและมีตัวนะนูนอยู่ตรงกลางนะครับนะทุกองค์ตัวนะด้านในจะนูนออกมาตรงบริเวณนี้ครับจะจมเป็นลักษณะหยดน้ำพระนะครับจะเป็นการหล่อฉีดถ้าเราสังเกตนะครับพื้นผิวนะครับจะไม่มีความเรียบเนียนพรุนๆนะครับนะเหมือนผิวตามดหน่อยลักษณะผิวจะเป็นหลุมๆหลุมๆจุดๆๆหน่อยเนื้อนะครับจะออกเป็นนวะสีนะครับดำๆหรือบางองค์ผ่านการสัมผัสจะออกสีน้ำตาลก็มีนะครับนะห้ามออกสีขาวๆนะครับขาวๆแดงๆนะครับเป็นตะกั่วชุบทองแดงอย่างนั้นเก๊เลยนะต้องออกสีดำๆเห็นไหมเนื้อออกดำๆนวะพลิกใต้ฐานมาครับใต้ฐานจะเป็นรอยคีมตัดส่วนใหญ่ถ้าเจอลักษณะเป็นรอยเหมือนการฉีดมาแบบไม่เต็มเป็นหลุมเป็นหลุมในหลุมเป็นตามดจุดๆๆๆเล็กๆอย่างนี้นะครับมีโอกาสแท้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับด้านข้างก็จะเป็นลักษณะเรียบๆตึงๆเป็นการแกะหล่อฉีดได้สวยงามมากนะรุ่นนี้และจุดสุดท้ายครับดูตรงในซอกครับก็จะมีลักษณะเป็นเป็นคราบเบ้าสีขาวๆเกาะแน่นๆเนี่ยอะไรเงี้ยจะเกาะแน่นมากนะครับไม่เหมือนของเก๊นะครับใครมีสวยๆนะครับยินดีรับเช่าหลายๆหมื่นนะครับถึงหลักหมื่นปลายๆได้ถึงหลักแสนสวยๆเนื้อเงินก็หลายแสนเนื้อทองคำหลักหลายล้านนะครับใครมีส่งมาขายได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ
ท่านไหนที่ฟังเนื้อหาหรือดูแล้วไม่ทันนะครับ สามารถดูรูปชี้ตำหนิเพิ่มเติมหลังท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ